สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับมาพบกับ Racing Boy Thailand นะครับและวันนี้นะครับพวกเราจะมาสอนวิธีปรับโช้คนะครับทุกคนคงงงใช่ไหมครับผมว่าโช้คเป็นโช้ครุ่นไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าบริษัทเรามีโช้คหลายตัวมากครับมาก VD Series VS Series VE Series นี่คือตระกูล V นะครับจะมีพวก DB2 DB5 MB2 อะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาปรับโช้คที่ยอดฮิตทุกคนใช้นะครับผมนี่ครับโช้ค VD Series นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการปรับโช้ค VD Series ว่าวิธีปรับ Compression Rebound Preload ของตัวโช้คนี้นะครับปรับยังไงบ้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของแต่ละคนเหมาะแก่การใช้งานแบบไหนบ้างนะครับผมสำหรับคนที่แบบชอบสอบถามมาว่าพี่ครับโช้ครุ่นนี้ปรับยังไงครับพี่ครับโช้ครุ่นนี้ปรับยากจังเลยนะครับดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจครับผมโอเคครับผมอันดับต่อมานะครับผมเราจะมาดูที่ตัวโช้คกันเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราได้เบิกใหม่นะครับผมที่จะเอามาให้ดูกันเลย ซึ่งอันดับแรกเลยเปิดกล่องออกมานะครับเราจะเห็นสปริงอยู่2เซตนะครับก็คือเซตแรกนะครับจะเป็นเซตที่แถมมานะครับอีกเซตหนึ่งคือที่อยู่ในสปริงนะครับซึ่งจะเป็นสปริงแข็งอ่อนนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับให้ร้านเปลี่ยนนะครับผมอย่าเปลี่ยนเองนะฮะอันดับต่อมาครับคือตัวปรับ preload นะครับผมเป็นแท่งอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่คนทำหายบ่อยนะฮะแท่งนี้นะครับ ก็เก็บไว้รักษาไว้ให้ดีๆครับตัวแท่งนี้เวลาเราปรับ preload อะไรได้นะครับต่อมาเราจะมาดูที่ตัวโช้คกันเลยดีกว่าครับหัวใจหลักของสำคัญของเรานะอันดับแรกครับผมนี่คือโช้ครุ่น VD Series นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมก็สามารถปรับได้ 3 จุดนะครับก็คือ compression preload นะครับแล้วก็ rebound นะครับผมซึ่ง compression นะครับคือการยุบตัวของตัวโช้คนะครับผมก็คือการหนืดตัวของตัวโช้คเวลาโช้คยุบลงไปนะครับผมซึ่งถ้าเราปรับมากนะครับความหนืดก็จะยิ่งมีมากนะครับโช้คก็จะยิ่ง ลดลงช้าไปนะครับก็จะคือจะยุบช้าลงนะครับถ้าเราปรับไปทางลบนะครับผมโช้คก็จะยิ่งยุบเร็วขึ้นนะครับผมถ้าปรับมาทางลบนะครับผมเหมาะแก่การขับบนถนนทั่วไปนะครับซึ่งถ้าปรับไปทางบวกนะครับเหมาะแก่การแบบขับลุยนะครับอันดับต่อมานะฮะคือ preload นะครับผม preload นี่คือปรับสำหรับความแข็งของสปริงนะครับทำให้สปริงแข็งขึ้นนะครับยิ่งถ้าเราปรับตัว preload นี้นะครับลงไปมากเท่าไหร่นะครับความแข็งของสปริงก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับถ้าเราปรับขึ้นมาข้างบนเกือบสุดเลยนี่ก็คือความแข็งสปริงก็เป็น standard นะครับผมมาตรฐานนะอันดับต่อมาครับผมล่างสุดเลยคือตัว rebound นะครับผม rebound เนี่ยฮะจะมีเขียนไว้ว่า S กับ H นะครับก็คือ soft กับ hard นะครับซึ่ง rebound นี่คือการคืนตัวของตัวโช้คนะครับผมถ้าเราปรับไปทาง S นะครับก็คือ soft นะครับจะทำให้การคืนตัวของตัวโช้คเร็วขึ้นนะครับส่วนถ้าเราปรับไปทาง hard นะครับก็คือการทำให้การคืนตัวของตัวโช้คนะครับแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโช้คจะคืนตัวช้ามากขึ้นกว่าเดิมส่วนวิธีการปรับนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแต่ละคนนะครับผมว่าถ้าคุณน้ำหนักตัวมากนะครับคุณก็ปรับไปทางบวกนะครับให้ตัว compression นะครับมีความหนืดมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับสปริงนะครับให้ลงมานะครับอยู่ระดับประมาณนี้นะครับผมจะทำให้ตัวค่าสปริงมีความแข็งขึ้นนะครับแล้วก็ตัว rebound นะครับปรับไปทาง hard นะครับผมซึ่งการปรับโช้คเนี่ยครับจะไม่มีหลักสูตรตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่าคนนึงชอบความนุ่มขนาดไหน บางครั้งคุณอาจจะแบบปรับแล้วมันแข็งมากกว่าเดิม หรือปรับแล้วมันนุ่มเกินไปจนคุณขับรู้สึกว่าเฮ้ยโช้คหลังล้อหลังมันดิ้นๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคนน้ำหนักน้อยนะครับ ก็ปรับง่ายๆนะครับคุณน้ำหนักน้อยก็คือปรับอยู่ค่ากลางครับระดับกลางตัว rebound ระดับกลางนะครับ compression ก็ระดับกลางนะครับผมวิธีการเซตโช้คนะครับง่ายมากกว่าที่คุณคิดครับคุณสามารถเซตโช้คที่บ้านเองได้เลยนะครับแต่ว่าคุณต้องจำด้วยนะครับว่าอย่างข้างล่างเนี่ยครับตัว rebound จะมีจำนวนแก๊ก อยู่คุณต้องจำให้ได้นะครับว่าตัวแก๊กเนี่ยคุณหมุนไปกี่แก๊กเพราะถ้าปรับไม่เหมือนกันทั้งสองข้างตัวโช้คคุณก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับผมอาจจะมีความยุบตัวช้าบ้าง แบบยุบตัวเร็วบ้างนะครับบางครั้งสองข้างมันจะไม่เท่ากันนะครับผมส่วนพอเราปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวรถไปวิ่งยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่ะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับโช้ค VD Series ของเรานะครับผมการกันสะเทือนนี่คือแบบสุดยอดนะครับผมก็สำหรับคนไหนนะครับที่อยากได้โช้ครุ่น VD Series นะครับหรือโช้ครุ่นอื่นนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook Racing Boy Thailand นะครับผม Shopee Racing Boy Official หรือ Lazada Racing Boy นะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับของ Lazada แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Line at Official ของ Racing Boy Thailand นะครับผมครับผมแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมาสอนวิธีการปรับแต่งหรือว่าการใส่นะครับ หรือว่าแนะนำสินค้าตัวไหนนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Racing Boy ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย